วันนี้พวกเราครูอีฟได้โชว์เพลง Smash of Past ครั้งแรกเป็น OST ของแอนิเมชันภาพยนตร์เรื่อง Out of the n e c e องค์ครรพิษ่์เจี๊ยบค่ะก็วันนี้เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ได้เต้นกับน้องๆเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวด้วยรู้สึกว่าน้องๆน่ารักมากเลยเจีอยบแต่ละคนเี่าแรคเในตของเจียบใช่ใครมีแน์เรดเป็นยังไงบ้างอ่าเริ่มมาเริ่มทุกคนใช่ไหมคะของคัะ เป็นน้องพาโดค่ะน้องพาโดเป็นลูกเจ๊ยบที่แข็งแรงค่ะแล้วก็แมนยาค่ะแล้วก็เป็นตัวซัพพอร์ตเพื่อนๆหลายๆคนของอ้ายค่ะเป็นลูกเจ๊ยบที่ชื่อว่าทวิกค่ะทวิกก็จะเป็นลูกเจ๊ยบที่เป็นคนเป็นตัวที่คอยสร้างพลังบวกให้กับพี่ๆทุกคนคอยมอบความอบอุ่นด้วยความที่น้องจะตาหวานตาแววแล้วก็ตากลมโตค่ะก็จะเป็นความน่ารักในกลุ่มค่ะขอ,ตองตาอมค่ะสีน้าเงินน้องคาฟค่ะน้องจะแบบ เอาทุกคนจะไม่ค่อยเห็นตาเขาเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยลืมตาขึ้นมาเขาขี้เศร้า <c oughs> แต่ว่าวันนี้คือเขาแบบเอาผมขึ้นนิดนึงแบบเต้นด้วยกับเพื่อนๆอ,อะไรอย่างงี้ค่ะเป็นตัวขี้เศร้าของไม้นะคะเป็นน้องเทอร์ล่าค่ะเป็นพี่ใหญ่แต่ว่าตัวจิ๋วชายก็จะเป็นแบบตัวที่ฉลาดแล้วก็มีความยุติธรรมประมาณนั้นส่วนของหน้าเป็นน้องลีค่ะเป็นสีเขียวก็น้องจะมีความขี้กลัวนิดนึงขี้ตกใจน,ะะนั่นแหละแต่ก็ กอ่สุดท้ายนะคะจูรินเป็นตัวน้องกทินน,ออนนั่นเองคือคาแรกเตอร์ลูกทินเนี่ยก็จะคือเป็นลูกเจี๊ยบสุดแบบสุดเป๊ะน,นิดน,นึองอะไรเงี้ยแหละคนก็จะบอกว่าเออน้องมันจะนิ่งๆแบบเก๊กๆเหมือนเราหรือเปล่าอ,อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องไปรอลุ้นกัน,นะคะ่ะว่าจะเก๊กขนาดไหน เรื่อง out of the nest องค์ทารักพีทักเจียมด้วยนะคะเข้าโรงแล้ววันที่5กันยายนนี้ค่ะแล้วก็ฝากเพลงของพวกเราด้วย s Smash o อ Pass เป็นเพลง OST นะคะไปฟังกันได้คะ่ะขอบคุณค่ะเอยคเลยค่ะก4ล้านวิวก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่สพอร์ตเพลงใหม่ของเราลิดคกิดนะคะก็วันนี้4ล้านวิวแล้วก็ คัดเปล่าให้บันไปต่อเรื่อยๆเรืเ่อยๆนะคะก็ขอบคุณนะคะแล้วก็มีชาเลนจ์เต้นด้วยนะคะคิดๆก็ฝากไปเต้นกันได้ค่ะติดแอปสแกคิดคิดชาเลนจ์ได้เลยค่ะเปียกมกกี้ได้ที่มารโอมาเป็นเพื่อนอันดับ4ด้วยเป็นยังไงบ้างคะทุกคนพี่มาริโอน่ารักมากๆแบบส่วนตัวพวกเราคุยก็เป็นแฟนแบบับตัวยงพี่เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมาเจอตัวจริงที่เขาแบบน่ารักมากๆแล้วก็เป็นมือเชิงมากๆก็เลยอยากให้ทุกคนก็ไปชมความหล่ความน่ารักของพี่มาริโอ้ด้วยนะคะในคลิปนี้ค่ะ พี่โอ้เหมือดิมสุดๆเขินมากพี่โชนค่ะพี่โชนบรรยากาศการทำงานเป็นยังไงตอนสายที่พี่โอเห็นพี่แก้คืออะไรยังไงบรรยากาศทำงานดีค่ะรู้สึกว่าพี่โอแบบว่าไม่ได้ทําให้เรารู้สึกเกรงหรือว่าไม่ทําไม่รู้สึกแบบอื่นอัจตอนช่วงทํางานแหละพี่โอพี่โอแบบว่าเขาดูค่ะพี่โอแบบว่าเป็นรีบมากๆค่ะแล้วก็แบบ ลายพฤติกรรมกับเราได้ง่ายมากเลยค่ะรู้สึกว่าทำงานได้ราบรื่นมากๆค่ะกมนี้สีาวเป็นนของกคค่ะก็อย่างล่าสุดมีอ่มีหนูมีพี่แฮนพี่โจพี่มายค่ะก็ได้ไปร่วมคอนเสิร์ต ก็สนุกดีค่ะเป็น2วันท uh huh> ี่คิดว่าน่าจะสนุกมากๆเป็นคอนเสิร์ตที่คนเยอะมากแล้วก็โปรดักชันอลังการมากค่ะวิ่งกันตาเหลือกอยู่เหมือนกันค่ะตั้งแบบ energy มันขนาดไหนแฟนเยอะมากหมืุนเป็นหมืุนเนาะเยอะค่ะเยอะจริงๆแบบวนมาหาประชาชนจริงๆค่ะไม่ใช้คำนี้ได้เลยนะเพราะว่าเหมือนพอพวกเราขึ้นไปใช่ไหมคะมันก็แบบเรียกว่าอะไรแฟนๆที่ี่วิ่งเขาเยอะมากๆแล้วเขาก็ เอเนอร์จีแบบล้นเหลือมากว่าพวกเราก็ดีใจค่ะท,ที่ได้ไปสนส่วนหน,นคอนเสิร์ตก็ปิกป๊อกหนึ่งนอนที่เห็นบางคนเยอะขนาดนั้นมีโอกาสไหมววเราท็กคนคอเนอเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ ยังไม่รู้แต่ว่าคอนเสิร์ตพวกเราก็จริงๆหาดูได้แล้วเนาะอ๋อใช่แล้วค่ะหาดูที่ไหนคะสามารถอุ้ยพูดไม่ได้ค่ะเออ่มีอยค่ะมยางปีนี้ยังจะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรให้แฟได้ตอีกัคะเอด้านไหนเ่าเลยไม่ว่าจะด้านไหนก็รอติดตามนะจะ เพราะว่ามีค่ะมีแน่นอนคือมีอ่ะมันมีแน่นอนแต่ว่าพวกหนูอาจจะไม่ได้เป็นคนพูดก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยเม่พูดก่อนไม่ใช่อะไรพวกหนูก็ลืมเหมือนกันงานเยอะเป็นด้านไหนบ้างแสดงเด็กก็ไปโยนน่าจะมีครบทุกดานครบรถแน่นอนเพราะว่ารู้ว่าแบบมีงานเยอะมากเด็กๆทุะคนมีรานองทุกโลก มีค่ะมีอยู่คะ่คะมีอยู่เนาะมีอยู่ค่ะมีร้านดูแลสุขภาพเองเนาะน้อยู่ยแฟนเขาเป็นปกไหมคะ ตลอดตลอดตลอดเรื่อยๆตลอดเรื่อยๆไปกรื่อยๆจริงๆใช่เห็นแฟนๆทุกคนยังคงมาตามพวกเราในทุกๆงานก็ดีใจมากเลยจริงๆคือเราไม่ได้ห่วงแค่ตัวเองหรอกเราก็ห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าบางคนคือคุ้นหน้าคุ้นตาเลยเจอกันทุกงานเลยนะยังไงได้หลับแน่นอนไหมอะไอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันเราไม่ออกเราก็ไม่ใช่เราเป็นเราเป็นกำลังใจให้กันและกันละกันค่ะเฮโอเคซู่เกอตอบมา